เซียนว่ายน้ำข้ามโขงแนะนำโตโน่ค่ะ น้องบัวเอาแล้วเซียนว่ายน้ำข้ามโขงพูดเองโตโน่ ว่ายน้ำข้ามโขงครั้งนี้ง่ายหรือยากกันแน่ค่ะ ต้องบอกว่าการปฏิบัติกิจกรรม อีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นภารกิจสำคัญนะคะ นั่นก็คือว่ายน้ำข้ามโขง 22 ตุลาคมนี้จากไทยไปลาว จากลาวกลับมาไทยค่ะ เพื่อที่จะได้นำเงินในส่วนนี้นะคะ ไปช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนมของไทย และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน สปป.ลาว ล่าสุดนายประสิทธิ์ประทัดดีหรือว่าเบิ้มอายุ 44 ปีค่ะ เป็นระดับเซียนว่ายน้ำข้ามโขง ชื่นชอบกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขง ออกมาเผยว่าการว่ายน้ำข้ามโขงนั้น ง่ายกว่าว่ายน้ำในสระว่ายน้ำเสียอีก เพราะว่าสาเหตุนั้นในลำน้ำโขงมีกระแสน้ำที่ไหล ต่างจากสระน้ำที่เป็นน้ำแบบนิ่งๆ ตนและเพื่อนที่ชอบว่ายน้ำข้ามโขงเนี่ยเป็นประจำ รู้ดีว่าในการว่ายน้ำข้ามโขงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายคนคิด มีน้ำสูงขึ้นมากแค่ไหน ยิ่งว่ายง่าย เพราะกระแสน้ำจะพาตัวเราลอยไปเอง สำหรับหลายคนที่เป็นห่วง เพราะว่าเป็นช่วงน้ำหลาก อาจจะเกิดอันตรายได้ ตัดปัญหาตรงนี้ไปได้เลยครับ ขอเพียงแค่คุณโตโน่มีร่างกายแข็งแรง มีการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี มั่นใจโตโน่ทำได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่ทางด้านของเซียนเองเนี่ยออกมาเปิดเผยเลยละค่ะ